มาก
อ่ะต่อต่อ
<laughs> นั่นแหละค่ะมันก็เป็นความแบบภาคภูมิใจแบบสุดๆในชีวิตแล้วค่ะ
ครับ
ใช่
ครับ ของตัวกันก็ ต้องบอกว่าเป็นแฟนเดอะสตาร์มาตั้งแต่ปีหนึ่ง
อืม
ปีหนึ่งนี่คือดูดูมาตลอดตั้งแต่ปีที่สนแล้วก็ปีสองก็ดูมาเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกว่า เรามีพวกพี่เขาเป็นเป็นอย่างที่ดีของเราในการที่จะมีแรงบันดาลใจในการร้องเพลง
ครับ
นะครับแล้วก็วันหนึ่งเราฝันว่าอยากจะมาประกวดเวทีเนี้ยเวทีเดอะสตาร์เนี่ยแล้วก็ได้มาจริงๆแล้วก็ พอพอเรามาเป็นสมาชิกในครอบครัวเดอะสตาร์ปุ๊บเนี่ยเราก็รู้สึกว่า มันดีจังเลยมันมันดีที่เราได้ ได้เป็นหนึ่งในครอบครัวที่ ที่มัน
ยิ่งใหญ่อะ
ใช่มันยิ่งใหญ่แล้วมันมีความเป็นพี่เป็นน้องกันครอบครัวที่แบบ เรามีรุ่นพี่ที่ดีนะครับแล้วก็แล้วก็แล้วผมก็ให้คำกับตัวเองไว้ว่า
อืม
วันหนึ่งเราเห็นรุ่นพี่ก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้เราเนี่ยนะครับอย่างเช่นแบบปีแรกจนถึงปีที่เราดูมาเนี่ยแล้วผมก็ตั้งใจกับตัวเองไว้ว่าผมจะเป็นแบบอย่างที่ดี
อืม
ให้กับรุ่นน้องปีต่อไปอันนี้คือสิ่งที่ผมตั้งใจเอาไว้
อืม อ่า
สุดยอดค่ะ
อืม
ขอบคุณมากครับ
เพราะทางแกนเขาก็เป็นตัวอย่างเรียบร้อยนะฮะในการลัด
มีเสียงปรบมือไหม
ลัดคิว
คิวของเขา
อันนี้ผมเพิ่งรู้แกนี่แกนี่ก็เป็นคนคนที่ผมเชียร์มาตอนที่ผมผมโหวตให้ตลอด
อ่า
เออ
ตอนนี้ผมตกรอบมา
ณวันนี้ณวันนี้
พอรู้เรื่องนี้ผมไม่ไม่สนใจละ
<laughs>
ผิดหวังมากผมอยากเอาคะแนนโหวตคืนนะครับผม
กันนภา
และแกจะมีเพลงอะไรยังไงอีกไหม
เออ
น้องมีเมนาเมษานี้เจอกัน
เมนาคืออะไร
เมนาเมษา
เมนาเมษา
เม มีนาค่ะมีนาเมษานี้จะ
เออ
แดนซ์แน่ๆ
เป็นแดนซ์กระจายพี่หนุ่ยต้องชอบแน่
อืม
ฉันจะได้เอาเพลงเออเธอมาทำนู่นนี่อีก
เออเอา cover อ่านะคะใช่ตอนนี้คือเพลงผ่านแล้วแล้วก็กำลังอยู่ในช่วงแบบว่า เออใช่
จริงป่ะ รอฟังรอฟังรอฟัง
นางดูแลเองใช่ไหมนางแบบว่าลงไปดูเอง
เออนะคะ ใช่นี่นี่เราต้อง fight เองว่าแบบเอ้ยอย่างนี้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 ทำทำเองไม่ใช่ทำเองอะค่ะแต่คือแบบว่าเราไปหาโปรดิวเซอร์แล้วก็บอกว่าบอกเขาว่าเออเราต้องการอย่างนี้เอา reference ไปให้เขาแล้วก็ไปนั่งเลือก sound อัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม
อืม
อันนี้คือมีความสุขกับกับงานที่ตัวเองทำ
ใช่
ก็คือได้มีส่วนร่วมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ค่ะ
อืม
ครับ
อ่ะรอดแล้วรอดแล้วเดอะสตาร์สิบเอ็ดมาเรามีผลงานอยู่
อ่า
มีผลงานละ ครับผม
ฮะ
ละครละคร
สาธุค่ะใช่ละครเคหาสน์ดาวทางช่องวันสนุกมากค่ะขอให้ดู
เมื่อวานเพิ่งเข้ามาไม่ใช่เหรอ
ที่เมื่อวานไม่มาเพราะว่าจะมาวันนี้รู้คิวข้างหน้าใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่เมื่อวานน้องไม่ว่างไม่งั้นน้องก็มาแล้วใช
อ๋อ อืม
ผม่ดูนะครับสนุกจริงๆสนุกมากสนุกมาก
ใช่สนุกจริงแล้วก็แสแบบดีจริงๆค่ะแบบว่าเฮ้ย
มันดีสู้เสือได้เหรอ
เอ้ยพี่หนุ่ยคะ
ถามตรงๆ
เราต้องไม่บัฟกันนะเราอยู่
เสือเขาเป็น เสือ
เดี๋ยวพี่หนุ่ยพี่พี่หนุ่ยเล่นเสือเหรอ
ใช่เสือ
เสือเขา
เสือไม่ดีนี่ พี่หนุ่ยเล่นอ่ะผมไม่ชอบพี่หนุ่ยเล่นคนเดียว
เสือ เสือเสือก็เฉยๆนะจริงๆเราอะก็แบบก็
เสือ เสือเขาเป็น
เสือดี
number one ของดิจิตอลเลยนะวันจบอ่ะ
ใช่
อ๋อเออใช่ได้
ใช่
เออเรตติ้ง
ได้ได้ข่าวอยู่
แต่เรตติ้ง
ก็อันดับหนึ่ง
ว่าเรตติ้งด
ดีมากเรตติ้งดีมากแต่ตอนที่พี่นุ้ยออกนะเรตติ้งลดนิดนึง
ี อ๋อ
ตอนท้ายมีเถอะ
<laughs> งั้น
แต่
หมด
ดีครับพี่นุ้ย
เคหาสน์ดาว
เวลาหมดเวลาเออโอเคค่ะ
เชื่อว่าจะต้องเรตติ้งพุ่งกว่าเสือแน่นอนค่ะ
ครับ และที่จะเรตติ้งดีที่สุดคือบัลลังก์เมฆครับผม
อ่า
เพราะกันภัทรเล่นด้วยนะครับผมเป็นปรก
เออเออเออ
อ่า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 
ในเรื่องก็ตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่
โอเค
เออบัลลังก์ไม่ก็น่าดู
นะครับผม ใช่ใช่ครับ
นะฮะอ่ะฝากแล้วกันทิ้งท้ายไว้กับ The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปีที่สิบเอ็ด
ครับก็ขอฝาก The Star เอ็ดนะครับผมคืนนี้ครับเอ้ยวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้พูดผิดพรุ่งนี้นะครับวันเสาร์ที่
ฉันชอบพีอาร์ตัวที่เกือบจะโบก
สิบเจ็ด
เออ
นะครับ
โบกโบกหัวแล้วตะเกียบึก
วัน ผมเบอร์ผมเบอร์วันเสาร์ที่สิบเจ็ดคืนพรุ่งนี้เวลา
ช่วงเข้ามาอย่างไกลมาก
สองทุ่มยี่สิบ ถึงสี่ทุ่มยี่สิบ
ฮะ
นะครับสองชั่วโมงเต็มๆครับ
ครับ
จะได้ดูเทปแรกของ The Star สิบเอ็ด
อืม
ช่องวันทางช่องวันนะครับ ผมอย่าลืมติดตามนะครับ
โอเค
ใช่ค่ะยังไงก็มาติดตามรับรองว่าจะต้อง สนุกแล้วก็ได้ได้อะไรไปมากๆแน่ๆค่ะ
อ่า
อ่า
ยังไงฝากด้วยแล้วกันนะคะ
วันนี้คุณกันนภัทรแล้วก็แกรนด้วยนะฮะพันวรสนะฮะขอบคุณมากฮะและติดตาม
ขอบพระคุณมากค่ะ
The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปีที่สิบเอ็ดด้วยนะฮะ
ครับผม
ไม่เห็นมีเชิญนุ้ยไปคอมเมนต์อะไรเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
ยังยัง
ยังใช่ไหมยังใช่ไหมฮะอ๋อยัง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 ไม่คัดเหลือแปดคน
อ่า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 
ก็หางานไปเรื่อยๆนะ ขอบคุณคุณผู้ฟังติดตามฮะก็ขอบคุณด้วยสำหรับ Mazda สอง Sky Active ใหม่กับเครื่องยนต์ Clean Diesel หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ประหยัดน้ำมัน ยี่สิบหกจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรทิ้งข้อจำกัดแล้วไปให้สุดฮะ
นะครับขอบคุณมาซ่านะครับอ่ะไปเลยดีกว่า
ยังเหลืออีกหนึ่งเบรก
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวกลับมา
ก็ต้องขอบคุณเขา
อ่าอ่า
เขาอุตส่าห์อยู่กับเรา
E F M Awards.
สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส
นี่คือเอ่ออยากให้เสียงของคนอื่นดังกว่าเสียงของคุณนะฮะ อี เอฟ เอ็ม Awards นะฮะจะประกาศวันจันทร์ที่สองกุมภาพันธ์นี้แล้ว
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้น คุณมีอะไรในดวงใจไม่ว่าจะเป็นละครภาพยนตร์เพลงหรือว่าดาราในดวงใจของคุณเข้าไปดูที่
อืม
ดับเบิลยู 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 ดอท อี เอฟ เอ็ม ดอท เอฟ เอ็ม เดือนมกราคมนี้มีหลากหลายคนหลายเรื่องที่ติดโผติดผังเข้ามา
อืม
รอคุณโหวตอยู่นะฮะ
ครับ
E F M Awards.
สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส
ninety-four E F M.
แฉแต่เช้า โดย Mazda สอง Sky Active ใหม่กับเครื่องยนต์ Clean Diesel หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ประหยัดน้ำมัน ยี่สิบหกจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร ทิ้งข้อจำกัดแล้วไปให้สุด
แรงบิดเท่าเครื่อง